ตำนานมวยไทย มนุษย์เราเริ่มเกิดลืมตามาดูโลก ต้องต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวเอง และแม้แต่กับตัวเองก็มิได้ละเว้นจะต้องสู้กับธรรมชาติ และภัยของธรรมชาติ สัตว์ป่าที่มุ่งร้ายหมายชีวิต หรือที่มนุษย์มุ่งจะเอาชีวิตเพื่อนำมาเป็นอาหารสำหรับยังชีพ แต่ในบางครั้งมนุษย์ก็ต่อสู้กันเอง เพื่อสิทธิ์ในการครอบครอง เป็นเจ้าของ เพื่อเสรีภาพ เพื่อป้องกันตนเอง หรืออื่นๆ การต่อสู้ดังกล่าว อาจจะต้องใช้กำลังกายกำลังใจ และกำลังความคิดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มนุษย์จะต่อสู้เพื่อวัตถุประสงค์ใดก็แล้วแต่ จุดมุ่งหมายสูงสุดของการต่อสู้ ความอยู่รอดของชีวิตจากการต่อสู้ มนุษย์ก็ได้พยายามคิดค้นวิธีการต่อสู้ เพื่อป้องกันให้ถึงแก่ชีวิตได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น หรือเมื่อทั้งสองฝ่ายมีอาวุธคู่มือกันทำร้ายกัน ก็ทำได้ลำบาก ต่างก็ต้องเกรงซึ่งกันและกัน มนุษย์ก็พยายามใช้ความคิดที่จะหาหนทางเอาชนะ เอาชีวิตของคู่ต่อสู้ให้ง่าย และรวดเร็ว ป้องกันชีวิตตนเองให้ปลอดภัยมากขึ้น พยายามคิดค้น ศึกษา ทดลอง ดัดแปลง แก้ไข เพื่อหาแนวทางที่จะต่อสู้ และป้องกันตัว ทั้งที่มีอาวุธและไม่มีอาวุธทำให้เกิดศิลปะการต่อสู้และป้องกันตัวขึ้นมา มนุษย์ได้พยายามคิดค้นการต่อสู้มือเปล่า เพื่อให้ตนเองปลอดภัยจากสิ่งรอบข้าง โดยใช้อวัยวะของร่างกายเป็นอาวุธเข้าต่อสู้ เช่น มือและเท้า กำหนดระเบียบแบบแผนมีหลักเกณฑ์ในการต่อสู้สิ่งต่างๆ รวมกันเรียกว่ามวย บรรพบุรุษมีความเฉลียวฉลาดในการคิดค้น ดัดแปลงและพลิกแพลงในการใช้อวัยวะทุกส่วนของร่างกาย เช่น มือ เท้า เข่า ศอก และศีรษะเข้าต่อสู้ป้องกัน ปิดป้องส่วนที่อ่อนแอของร่างกายได้เป็นอย่างดี วิธีการต่อสู้และป้องกันตนเองของไทย ซึ่งจะหาการต่อสู้ของชาติอื่นมาเทียบไม่ได้ การต่อสู้มือเปล่าของไทย เป็นศิลปะแห่งการต่อสู้ประจำชาติ เรียกว่ามวยไทย มวยไทยเป็นศิลปะของการต่อสู้ป้องกันตัวได้จริง สามารถนำไปใช้ได้ ทั้งในการต่อสู้และในการกีฬา ศิลปะประเภทนี้ บรรพบุรุษของชาติไทย ใช้อบรมสั่งสอนสืบทอดกันมาให้ดำรงอยู่ตลอดไป แม่ไม้มวยไทย หมายถึงท่าของการผสมผสาน การใช้หมัด เท้า เข่า ศอก เพื่อการรุกหรือรับในการต่อสู้มวยไทย การใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทยได้อย่างชำนาญจะต้องผ่านการฝึกเบื้องต้น ในการใช้หมัด เท้า เข่า ศอก แต่ละอย่างให้คล่องแคล่ว จากนั้นจึงจะหัดใช้ผสมผสานกันไปทั้งหมัดเท้าเข่าศอก และศิลปะการหลบหลีก ซึ่งขึ้นอยู่กับครูมวยไทยที่จะคิดดัดแปลงพลิกแพลงเพื่อนำไปใช้ได้ผล แล้วตั้งชื่อท่ามวยนั้นๆ ตามลักษณะท่าทางให้จดจำได้ง่าย เมื่อมีท่ามวยมากขึ้น จึงจัดแบ่งเป็นหมวดหมู่ หรือตั้งชื่อให้เรียกขานคล้องจองกัน เพื่อลูกศิษย์จะได้ท่องจำและไม่ลืมง่าย ในอดีตมวยไทยไม่ได้ใส่นวม จะชกกันแต่ชกด้วยมือเปล่า หรือใช้ผ้าดิบพันมือ จึงสามารถใช้มือจับคู่ต่อสู้เพื่อทุ่ม หัก หรือบิดได้ นักมวยจึงใช้ชั้นเชิงในการต่อสู้มวยไทยมากกว่าการใช้พละกำลัง จึงเกิดท่ามวยมากมาย ต่อมามีการกำหนดให้นักมวยไทยใส่นวมในขณะขึ้นชกแข่งขัน เช่นเดียวกับมวยสากล และมีการออกกฎกติกาต่างๆ เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นแก่นักมวยไทย และง่ายต่อการตัดสินท่ามวยไทยที่มีมาแต่อดีต บางท่าจึงไม่สามารถนำมาใช้ในการแข่งขันได้ ถือว่าผิดกติกา และบางท่านักมวยไทยก็ไม่สามารถใช้ได้ถนัด เนื่องจากมีเครื่องป้องกันร่างกายมาก ท่ามวยบางท่าจึงถูกลืมเลือนไปในที่สุด นักมวยไทยหมายถึงนักมวยในกีฬามวยไทย จนถึงปัจจุบันนี้มีนักมวยไทยจากค่ายมวยไทยจำนวนมาก ทั้งในประเทศและต่างประเทศ มีสถาบันฝึกสอนนักมวยไทย ทั้งที่เป็นสำนักเรียน สถาบันการพละศึกษา โดยมีการจัดการเรียนการสอนวิชามวยไทย ในระดับปริญญาตรีและปริญญาโท ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ได้มีโครงการจัดสอนถึงปริญญาเอก รวมถึงมีองค์กรส่งเสริมควบคุมมาตรฐาน และการจัดการแข่งขันมวยไทยระดับชาติและนานาชาติ มีกฎหมายในการควบคุมและคุ้มครองการจัดชกมวย ทั้งนี้ฉายานักมวยมักมีที่มาจากในหลายลักษณะอาทิ ลักษณะของการชก ความแข็งแกร่ง ความสามารถ และอาจรวมถึงเอกลักษณ์เฉพาะตัว และในบางครั้งอาจตั้งตามกระแสสังคม หรือนำมาจากผู้ที่มีชื่อเสียงในวงการต่างๆ เช่น การเมือง บันเทิง กีฬา มาเป็นแบบอย่าง โดยทั่วไปในปัจจุบันเครื่องแต่งกายของนักมวยไทย จะสวมกางเกงขาสั้น และมีการสวมใส่นวม มีประเจียด รัดต้นแขน และมงคลสวมศีรษะขณะทำการไหว้ครูรำมวย